สปอยยาวมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ลูฟี่ขึ้นเรือสำเร็จ และสองเทพนิกะกำลังจะซัดหน้าห้าผู้เฒ่าชำระแค้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับซึ่งแน่นอนว่าเดือดสมการรอคอยแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับจะเกิดคู่เทพนิกะนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยนะครับและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นั้นถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเราจะได้เห็นนะครับว่าหุ่นยนต์โบราณนั้นนะครับกำลังจมอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับหลังจากที่ถูกนะครับผู้เฒ่าอย่างเวอร์เคอรี่นั้นทำการโจมตีนะครับและมันนั้นนะครับกำลังคิดถึงจอยบอยด้วยนะครับตอนที่กำลังจมลงไปและจุดที่น่าสนใจเลยนะครับหุ่นยนต์โบราณนั้นได้พูดขึ้นมาคุณอยู่ที่ไหนจอยบอยฉันว่าคุณอยู่ที่นี่เมื่อครู่ที่แล้วหลังจากนั้นนะครับเราได้ยินเสียงข้อความของเวก้าพังเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่เป็นเสียงนะครับที่ผ่านแมลงสื่อสารเท่านั้นโดยทางด้านเวก้าพังนั้นนะครับได้พูดขึ้นมาชื่อคือและหลังจากนั้นเราจะเห็นปฏิกิริยานะครับบางอย่างจากทั่วโลกนะครับเกี่ยวกับการหยุดชะงักนะครับของข้อความของเวก้าพังโดยเราจะได้เห็นประชาชนของอาราปัตตานั้นพูดแหละครับว่าการลอบสังหารนั้นมาจากใครสักคนพวกเขาพูดถึงบาปใช่ไหมเป็นไปได้ไหมว่าเขาถูกรัฐบาลโลกลบล้างไปไม่มีทางพวกคุณลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเวก้าพังนั้นโดนหมวกฟางลูฟี่จับตัวเป็นตัวประกันนะแน่นอนว่าพวกโจรสลัดต่างหากที่ต้องเป็นผู้ทำและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่วิสกี้พีคนะครับและก็ได้มีการพูดกันนะครับของประชาชนแหละครับว่าไม่ว่าเขาจะก่อบาปแบบไหนฉันก็จินตนาการไม่ออกเลยว่ารัฐบาลโลกจะพยายามฆ่าอัจฉริยะมือหนึ่งของโลกที่อยู่เหนือพวกเขาไปทำไมกันและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่เดรสโรซานะครับเราจะเห็นว่ารีเบคก้านะครับแล้วก็ลีโอนั้นพูดคุยกันเกี่ยวกับลูฟี่โดยเลโอนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นมาแล้วลูฟี่แลนด์ล่ะรีเบคก้าก็บอกแล้วว่าก็ไม่แน่นะว่าเป็นยังไงบ้างและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เอเคนะครับโดยยอร์กนั้นนะครับได้ติดต่อไปหาห้าผู้เฒ่าและก็ได้บอกแหละครับว่ายังมีแผนที่นะครับเวก้าพังอีกสองอันนะครับโดยยอร์กก็บอกแหละครับว่าเหมือนกับว่าพังเรคคอร์ดนั้นยังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่งนะครับทางด้านของเวก้าพังตัวจริงอย่างสเตลล่านั้นได้เสียชีวิตไปแล้วก็ตามห้าผู้เฒ่านะครับจึงตัดสินใจนะครับโดยบอกแหละครับว่าต้องลำดับความสำคัญถัดไปก่อนพวกเขาจึงตัดสินใจนะครับที่สังหารเวก้าพังทั้งหมดเลยนะครับโดยจะเหลือไว้เพียงแค่ยอร์กเท่านั้นและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ลูฟี่ดอลลี่และก็โบรกี้นะครับพวกเขานั้นนะครับถึงฝั่งแล้วและกระโดดขึ้นเรือเอลบาฟร่วมกับบอนนี่ซันจิและก็แฟรงกี้และเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทหารเรือนะครับโดยพวกเขานั้นก็บ่นกันใหญ่เลยแหละครับว่าเรือเอลบาฟนั้นใหญ่เกินแข็งแกร่งเกินไปแล้วเกินที่หยุดยั้งไว้ได้นะครับแต่พวกเขานั้นก็ตระหนักได้ดีแหละครับว่านะครับพวกเขานั้นไม่สามารถปล่อยพวกนั้นหนีไปได้พวกเขานะครับจึงพยายามนำเรือรบนะครับของฝั่งกองทัพเรือนะครับพยายามระดมยิงเข้าใส่นะครับเพื่อหยุดยั้งนะครับการเดินทางหนีนะครับของเรือของเอลบาฟซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปที่จิวเวลรี่บอนนี่นะครับที่บนเรือของเอลบาฟนะครับโดยบอนนี่นั้นนะครับใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของตนเองเปลี่ยนให้พลเรือโท นะครับอย่างบลูการ์ดนะครับแล้วก็ดอนั้นนะครับให้กลายเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับเพื่อทำให้เรือเอลบาฟนั้นนะครับสามารถแล่นไปต่อได้นะครับบนท้องทะเลโดยพลเรือโทดอนะครับก็บ่นแหละครับว่าเฮ้ยยายเด็กบอนนี่ส่วนพลเรือโทบลูกราสนั้นนะครับก็ได้พูดแหละว่าฉันเนี่ยรู้สึกอายจริงๆทำอะไรไม่ถูกเลยในตอนนี้ช่างเป็นความสามารถที่ไร้สาระจริงๆส่วนจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับได้ตะโกนขึ้นมามันจะไม่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณเหรอถ้าจะปล่อยพวกฉันเนี่ยหนีไปง่ายๆแบบนี้คุณทหารเรือและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ภาพกว้างนะครับบนเรือเอลบาฟนะครับที่กำลังแล่นออกจากเอเคสนะครับโดยลูฟี่นั้นได้ทักทายโออิโมะและก็คาชินะครับพร้อมกับข้อความกำกับไว้แหละครับว่านะครับซึ่งพวกเขานั้นเกือบจะไม่รอดแล้วนะครับเพราะถูกพลเรือโทดอโจมตีไปนะครับเมื่อตอนที่แล้วส่วนซันจินั้นนะครับพยายามติดต่อนามินะครับที่เรือเทาซันซันนี่นะครับเพื่อบอกว่าพวกเขานั้นสามารถขึ้นเรือได้สำเร็จแล้วนะครับโดยนามิก็บอกซันจิแหละครับว่าพวกเธอนั้นนะครับก็กำลังออกเดินทางด้วยเช่นกันนะครับโดยเรานั้นจะไม่รู้ข่าวนะครับเกี่ยวกับโซโลจินเบนแล้วก็วีนาซิจูโร่เลยในตอนนี้และขณะเดียวกันนั้นนะครับลูฟี่เนี่ยก็อยู่ในครัวนะครับและกินอาหารทั้งหมดที่เขาหาได้นะครับและผู้เฒ่าเซนต์มาคัสมัสนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับโดยบินไปที่เรือเอลบาฟนะครับและกำลังยิงลำแสงออกจากปากของเขาโดยคนยักษ์สามคนนะครับสร้างเกราะป้องกันการโจมตีนะครับของผู้เฒ่าอย่างเซนต์มาคัสมัสนะครับแต่ส่วนหนึ่งของเรือเอลบาฟนั้นก็ยังถูกไฟไหม้อยู่นะครับผลกระทบนะครับจากการโจมตีมารัวๆนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกและในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ลูฟี่นะครับอยู่ดีๆลูฟี่นั้นก็กลับไปในร่างเกียร์ห้าของตนเองนะครับและเราจะเห็นว่าเรือนั้นนะครับก็สั่นไปหมดเลยและลูฟี่นั้นได้คุยกับบอนนี่โดยลูฟี่นั้นได้พูดแหละว่านี่บอนนี่บอนนี่นะครับเห็นลูฟี่นะครับก็เลยตอบกลับไปอ้าว่ายังไงล่ะนิกาลูฟี่ก็เลยบอกแหละครับว่านี่บอนนี่มาสนุกกับฉันดีกว่าเธอเนี่ยอย่าซัดเข้าไปที่หน้าเนี่ยเจ้าพวกนั้นหรือเปล่าจิวเวลรี่เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ตกใจแล้วก็ตอบกลับไปบ้าหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้หรอกนะลูฟี่ก็เลยตอบกลับไปฉันไม่ค่อยเข้าใจนะเกี่ยวกับพลังของเธอสักเท่าไหร่แต่ฉันรู้ว่าเธอน่ะสามารถทำได้นะบอนนี่และเมื่อบอนนี่นะครับได้ยินสิ่งที่ลูฟี่พูดนะครับก็จำได้ตอนที่เธอนั้นนะครับได้เจอกับลูฟี่ครั้งแรกนะครับที่เอเคสนะครับและลูฟี่นั้นนะครับได้พูดกับเธอแหละครับว่าเธอนั้นมีความคล้ายนิกะนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นอิสระนะครับหลังจากนั้นบอนนี่ก็นึกย้อนกลับไปในอดีตของคูมะนะครับตอนที่นะครับเขาสัญญาไว้หน้าหลุมศพของจินนี่ว่านะครับจะเลี้ยงบอนนี่หลังจากนั้นเหตุการณ์ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับทางด้านของจิวรี่บอนนี่นั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของตนเองเพื่อเปลี่ยนให้ตนเองนั้นกลายเป็นเทพนิกานะครับโดยบอนนี่ก็พูดเลยแหละว่าอนาคตที่บิดเบือนอนาคตที่ฉันนั้นเป็นอิสระมากที่สุดเลยลูฟี่นะครับที่ได้ยินแบบนั้นนะครับแล้วก็เห็นนะครับในตัวของบอนนี่นะครับถึงกับพูดขึ้นมาเลยโอ้ เยี่ยมเลยบอนนี่ส่วนบอนนี่นั้นรู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่เธอนั้นสามารถเลียนแบบนะครับร่างเกียร์ห้าของลูฟี่ได้ฉันทำได้แล้วและหลังจากนั้นนะครับจะเป็นสองหน้าคู่สุดท้ายของตอนนะครับเราจะเห็นว่าบอนนี่นะครับตัวใหญ่ยักษ์เลยนะครับพร้อมกับรูปแบบนิกานะครับซึ่งจะมาพร้อมท่าเดียวกับลูฟี่นะครับในปกมังงะในเล่มที่หนึ่งร้อยหกนะครับพร้อมกับลูฟี่นั้นนะครับก็ใช้เกียร์ห้าด้วยเช่นกันโดยลูฟี่หัวเราะนะครับเหมือนในช่วงภาคแรกนะครับที่เราได้เห็นเกียร์ห้านะครับในโอนิงาชิมะและเราจะได้เห็นนะครับว่าบอนนี่นั้นนะครับมีความคล้ายกับลูฟี่นะครับทุกประการเลยนะครับมีเมฆสีขาวล้อมที่คอเธอเอาไว้นะครับและผมสีขาวและผมลอนเสื้อผ้าของเธอนั้นนะครับก็กลายเป็นสีขาวซึ่งสิ่งต่างๆนั้นคล้ายนะครับกับลูฟี่นะครับในร่างเกียร์ห้ามากเลยด้วยเหล่าคนยักษ์ในเอลบาฟนั้นนะครับถึงกับตกใจนั่นอะไรกันหนามีนิกะอยู่สองคนเลยงั้นเหรอฝั่งทหารเรือก็ตกใจอะไรกันน่ะมียักษ์สีขาวเนี่ยปรากฏขึ้นสองตัวเลยเหรอส่วนผู้เฒ่าอย่างเวอร์เคอรี่แล้วก็จูปิเตอร์นั้นนะครับสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างในพวกเขานั้นนะครับจึงรีบไปที่เรือเอลบาฟและลูฟี่กับบอนนี่นะครับพร้อมมาเชิญหน้านะครับผู้เฒ่าอย่างเซนต์มาคัสมาร์ทนะครับโดยเซนต์มาคัสมาร์ทนั้นนะครับถึงกับตกใจและลูฟี่นั้นนะครับได้พูดกับบอนนี่นะครับคือสองคนเนี่ยกลายเป็นร่างเกียร์ห้าคนยักษ์แล้วนะโดยลูฟี่ก็พูดเลยแหละว่าบอนนี่ไปจัดการเลยบอนนี่ก็ตอบรับโอเคเลยและในตอนสุดท้ายนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าหุ่นยนต์โบราณนั้นนะครับได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่หลับไหลอยู่ใต้ท้องทะเลและหุ่นยนต์โบราณนั้นก็พูดเลยแหละว่าเขาน่ะอยู่ที่นี่และก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด แบบเดือดๆเลยนะครับและก็ในตอนหน้าไม่งดนะครับยังสามารถรับชมได้ต่อในอาทิตย์ต่อไปนะครับหวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะชื่นชอบนะสำหรับตอนนี้นะครับก็ต้องไปรอตัวเต็มอีกทีว่าจะมีรายละเอียดอะไรที่มันน่าสนใจหรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมว่านะครับยังมีบทพูดอะไรต่างๆมากมายที่รอพวกเรานั้นได้รับชมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนะชื่นชอบคลิปนี้อยากทำอะไรเกี่ยวกับวันพีซคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ